ท่านผู้ชมมีเสียง แล้วมันเดินแบบ ย่อๆด้วยเฮ้ยมันคนแล้ว ท่านผู้ชมผมอาจจะโดนเก็บคนแรกเลยก็ได้ ท่านผู้ชมนั่นไงบ้านหลังนั้นน่ะ ตรงหน้าต่างอ่ะมันเข้าไปแล้ว เห็นปะเห็นปะ ไปจัดการมันครับจัดหนักจัดหนัก เดี๋ยวนะหันมาคุยกับท่านผู้ชมก่อนครับถ้าแมตช์นี้ผมแพ้อย่าว่าเขานะ เอ๊หันให้ดูหันให้ดู โอ้ยเฮ้ยหุย minimap minimap อยู่ๆก็มาเพียบเฮ้ยไม่ทันพี่แล้วล่ะ airdrop อ่ะพี่เก็บหมดแล้ว <laughs> สวยไหมครับสวยไหมครับสวยนะเนี่ย <laughs> เริ่มเติมเกมแล้วกูเนี่ยหยอกหยอกเฮ้ยชิบหายกูตกใจหมด กูจะคุยกับคุณผู้ชมทีไรก็มาทุกทีต่อสู้ยังมีสไตล์นะจ๊ะวันที่7อย่ามาลืมรับของกันนะจ๊ะวันที่7เมษายนนะจ๊ะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเราอยู่ในเกมไฟฟรีเอ้ย Free Fire ถูกแล้วเย้ สู้สมรภูมิเอาตัวรอดโอเคครับเราหายไปหลายวันเลยนะครับ จันทร์อังคารพุธโอ้โห3 วัน โอเคครับเรายังไม่เลเวล8เลยครับยังไม่8สักทีพี่โมดเกมนะครับอย่าลืมนะครับ น้องๆ add มาพี่ยังรับไม่เป็นเลย <laughs> ด้นสดด้นสด เอาละครับหาปืนให้ได้ก่อนสิ่งแรก50คนเต็มๆเน้นๆรู้สึกว่าตอนหลังต้องเล่นเคี้ยวขึ้นเลยครับจริงๆผมเจอคนเยอะ EP ที่แล้วก็โดนดักขอบวง ยิงบอทจนเพลิน ห่าเอ้ย เฮ้ยปืนปืน ไม่ใช่ปืน จังหวะนี้ชั้นบนต้องได้ปืนแล้วเฮ้ยปืนไม่ชอบนะครับ โอ้ย2กระบอกแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ก็พร้อมรบแล้วไป ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีเสียง แล้วมันเดินแบบย่อๆด้วยเฮ้ยมันคนแล้ว ท่านผู้ชมผมอาจจะโดนเก็บคนแรกเลยก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องหมอบๆดูครับ เสียงมันไปแล้วครับ มันออกมาจากหมู่บ้านนี้แล้ว ท่านผู้ชมนั่นไงบ้านหลังนั้นน่ะ ตรงหน้าต่างอ่ะมันเข้าไปแล้ว เห็นปะเห็นปะ การเก็บสไตล์แบบนี้มันต้องคนแน่นอนครับ บ้านหลังนั้นครับ ตรงขอบรั้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดการมันครับจัดหนักจัดหนัก เดี๋ยวนะหันมาคุยกับท่านผู้ชมก่อนครับถ้าแมตช์นี้ผมแพ้อย่าว่าเขานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาฟังเสียงอยู่เขาฟังเสียงอยู่ ที่เงียบไปอ่ะ โอเคครับเราจะไปจัดการมันจัดหนักมันอ้อมอ้อมอ้อม เฮ้ยเมื่อกี้ใครอยู่แถวนี้ ข้าเห็นนะเว้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เดินตามตูดมันมันอยู่นี่ มันอยู่นั่นไงมันมาหาแล้วครับท่านผู้ชมเอาไงกับมันดีเอาไงโอ้ยแตกเลยเฮ้ย เลือดเป็นน้อยหรือยังไงวะเฮ้ยมันอาจจะไปบู๊กับใครมาครับเป็นได้ครับ เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ เก็บกระสุนมาให้พี่ ในบ้านมีเสียงนี่ไงนี่ไงตัวนี้เลยเฮ้ยโอ้ยกูล้นเดี๋ยวไอชิบหาย วิ่งหนีกูไปแล้ว เฮ้ยอย่างนี้บอทอย่างนี้บอทค่อยโล่งหน่อยโอ้ยค่อยโล่งหน่อยเว้ยเฮ้ยบอทเว้ยเฮ้ยบอท วิ่งถือดาบอย่างเงี้ยบอทแล้ว ใช่ไหม ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อีห่ากูตกใจหมด วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับช่างมันก่อน เฮ้ยปืนอะไรวะ นี่มันปืนอะไรตุ๊ตี วิกเตอร์ เวกเตอร์สิหรือมันวิกเตอร์วะแม่งตากูก็ไม่เห็นอะไรเตอร์เตอร์ปล่อยแม่ง เฮ้ยใครซัดกูวะเฮ้ยกูกำลังเก็บปืนเลยมึงนี่วะที่หนีกูอะเดี๋ยวเข้ามาเลย ทำไมหน้าแหกไปวะ หรือปืนแม่งแรง ไอ้น้องดู skin ปืนพี่ด้วย นี่หันให้ดูหันให้ดู โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยทุกทีเลย ให้กูคุยกับท่านผู้ชมมั่ง แหม ไอ้พวกร้อยหลัง ออกมา หรือจะฟันมัน เอาปืนนี้ก็พอแล้วล่ะรูปร่างแบบนี้ เอาไอชิบหายกระสุนหมดเดี๋ยวเอ้ยแตกไป
Kill.
ได้มาแล้วครับ3โอ้ย ระทึกระทึก อยู่หมู่บ้านนี้เลยครับอย่างเดียวเลยเราเฮ้ย airdrop เว้ย เก็บให้อิ่ม โอ้เพียบพร้อม เก็บ airdrop ซะอิ่มเลยโอ้โหจุกจุก ปะเรายังคงเดินตามหาพวกมันครับมันอยู่ไหนกันเฮ้ยมันก็เหลือ18คนแล้ว อุ้ยจะหมดแล้วอ่ะ อุ้ย minimap อยู่ๆก็มาเพียบ เฮ้ยมัน spawn มาหาเราหรือว่ามันมาตาม airdrop เฮ้ยไม่ทันพี่แล้วล่ะ airdrop อ่ะพี่เก็บหมดแล้ว <laughs> สวยไหมครับสวยไหมครับสวยนะเนี่ย <laughs> เริ่มเติมเกมแล้วกูเนี่ยหยอกหยอกเฮ้ยชิบหายกูตกใจหมดกูจะคุยกับคุณผู้ชมทีไรก็มาทุกที หาเอ้ยเฮ้ย skin มันก็สวยอ่ะ เอ็งซื้อต่อ หยอกหยอกให้มันไปยิงอะไรกันวะ อีลุงตุงนางหมดครับข้างนอก เฮ้ย14ตัวแล้วเมื่อกี้ยัง18อยู่เลย ชิบหายแล้ว เราจะมาฆ่าหลักหน่วยไม่ได้นะเว้ย ยิงแม่งใส่หน้าให้ยับไปเลยนี่ไงนี่ไง ล่วงไปน้อง
Dominating.
เสร็จกัน reload แม่งปืนสวยว่ะปืนสวย เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยชุดเดียว ชุดเดียวชุดเดียวใครยิงพี่ต้องตั้ง ice wall แล้วครับอาจจะเป็น player จริงๆก็ได้ แหม พันแผลแป๊บหนึ่งดูดินิดเดียวกูก็พัน ต้องพร้อมครับเราต้องพร้อม เราจะสู้อะไรเราต้องพร้อม สแกนด้วยนี่ เฮ้ย เหลือ9คนครับ เอาตัวนี้ก่อนเอ้ยแตกไป
Rampage.
7แล้วครับท่านผู้ชมมีสิทธิ์ถึง10ต้องเอาให้ได้10ครับโอ้ยมันอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งตัวไกลตัวไกล ตัวไกลตัวไกลเอาไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนด้วยปืนดีปืนดี โอ้ยตัวนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องแย่งกันตายไม่ต้องแย่งกันตายหาม่อง9แล้วครับท่านผู้ชม อย่างน้อยอีกสักหนึ่งตัว1แมตช์แรกๆตอนยิงบอท <laughs> เฮียตอนยิงบอท ขอโทษครับพูดไม่เพราะ <laughs> แรกๆนะครับเราต้องยิงให้ได้10ก่อนบอทเรายังได้ยิงได้10เอง ยิงคนแล้วก็ตายหาม่องสิครับ ผมว่าจบแมตช์เนี้ยผมเลเวล8อ่ะจริงๆ มันไปไหนกัน มันไปไหนกัน ออก เฮ้ยจะมาจบกันแถวนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยแชมป์เชิมเนี่ย เฮ้ยแต่โชคดีจริงๆเลยครับวงมันอยู่กับผมตลอดเฮ้ยเนี่ยนี่ไงมีจุดแดงมีจุดแดง ท่านผู้ชม เปลี่ยนปืนก่อนเผื่อมันอยู่ไกลนี่ไงโหอยู่ใกล้เลย เอ็งโดนชุดเดียว เอ้ยอย่ากระตุกสิ เอ้ยยืนซดงี้ก็ไม่รอดสิน้อง เอาละครับเหลือ4คนแล้วครับทั้งสนาม แม่ง skin สวยครับเสื้อสวยมากเลยผมแม่งชอบเป็นผู้ชายชอบเล่นตัวผู้หญิงครับ โอเคครับเรายังคงมองหาไอ้พวกนั้นอยู่ครับหรือว่ามันอยู่ตรง airdrop วะ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เฮ้ยวันนี้พี่ขอแชมป์ขอแชมป์ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยปืนนี้ยิงไกลเบาเนาะ บ้าเอ๋ย บ้าเอ๋ย เบาแต่ก็เก็บมันได้ เอาละครับ3ตัวสุดท้าย คงไม่ไปไหนเสีย เฮ้ย เอ็งใจเย็น เอาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับแล้วก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งโดนไปเอาละ1-1 1-1นี่อาจจะเป็นคนก็ได้โหแม่ง airdrop ทำไมมันให้เยอะเลยวะ มันจะกะหล่นทับหัวพี่เหรอไม่ได้แดกกูหรอกรอบเนี้ย เฮ้ย โอ้ยกำลังคุยกับท่านผู้ชมเลย เอาละครับ1-1แล้วครับท่านผู้ชม 1-1ไอ้ที่กูยิงอะไรวะเนี่ย ยิงท้องฟ้าไม่ใช่หรอกหยอกเล่นนะ เฮ้ยบอกแล้ว ด้นสดด้นสดเลเวลยังไม่ถึง8เลยครับเดี๋ยวไว้8นะครับเอามา เจอคนแน่ๆครับคงจะยากแล้วก็สนุกกว่านี้นะครับคงจะเดือดอะเดือดอะเดือดกว่านี้นะครับยังไงพี่จะหาเวลาใหม่มาเล่นนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับนี่พี่โมดนะครับพี่โมดเกมนะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้บ๊ายบายสงกรานต์บ๊ายบายรับ skin ด้วยนะวันที่7